การนอนหลับอย่างไม่มีคุณภาพ สังเกตได้จากอะไรบ้างคะ
อย่างแรกนะคะก็คือหลับหลับตื่นตื่นค่ะ ข้อสอง ตื่นมาปัสสาวะบ่อยนะคะ สองครั้งขึ้นไปในหนึ่งคืนนะคะ ข้อสามค่ะ เวลาตื่นนอนมาเนี่ยอาจจะมีอาการปวดหัวนะคะ หรือว่ามีอาการเพลียงัวเงียในระหว่างวันค่ะ และข้อสี่ นอนกัดฟันค่ะ แล้วก็มีการนอนกรนเสียงดังผิดปกตินะคะ มีการนอนละเมอหรือว่าฝันร้ายบ่อยๆค่ะ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะ อย่างเช่น ระบบภูมิคุ้มกันลดลงนะคะ ก็จะทำให้ป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ระบบเผาผลาญผิดปกติค่ะ ระบบประสาทและสมองนะคะ ก็จะมีการจดจำ แล้วก็การเรียนรู้ที่ลดลงนะคะ แล้วก็ส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็จิตใจ จะทำให้มีอาการอารมณ์แปรปรวนนะคะ โกรธง่าย กังวล แล้วก็ซึมเศร้าค่ะ